8 สิ่งที่ต้องรู้สำหรับมือใหม่เริ่มต้นลงทุนในทองคำกับ YLG สิ่งที่ต้องรู้ข้อที่ 1 ทองคำแท่งมี 2 มาตรฐานคือ 1. ทองคำแท่งค่าความบริสุทธิ์ 99.99% ส่วนอีก 0.01% เป็นส่วนประกอบอื่นๆ และทองคำนี้ยังเป็นทองคำมาตรฐานสากลอีกด้วย ทองคำมาตรฐานที่ 2 ทองคำแท่ง 96.5% ส่วนอีก 3.5% เป็นส่วนประกอบอื่นๆ และทองคำ 96.5% เป็นทองคำที่ได้รับมาตรฐานจากเมืองไทย สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 2 ซื้อขายทองคำแท่งกับทาง YLG มีอยู่ 2 รูปแบบ 1. ซื้อขายทองคำแท่งรับทองจริงที่สำนักงานใหญ่ 2. ซื้อขายทองคำแบบออนไลน์หรือการเทรดทอง สิ่งที่ต้องรู้ข้อที่ 3 ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเทรดทองออนไลน์ได้ 3 ช่องทางดังนี้ค่ะ 1. สมัครผ่านช่องทางออนไลน์ 2. สมัครผ่านไปรษณีย์โดยที่ทางบริษัทจะส่งเล่มสัญญาให้กับคุณลูกค้าตามที่อยู่ที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ ข้อที่ 3 สมัครด้วยตนเองที่บริษัทโดยสำนักงานใหญ่อยู่ที่เลขที่ 653/19 ซอยสวนพลู 1 ถนนสวนพลู แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร 10120 ในเวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 4 เอกสารที่ใช้ในการเปิดบัญชีเทรดทองออนไลน์ ข้อที่ 1 สำเนาบัตรประชาชน ในกรณีที่คุณลูกค้าสมัครออนไลน์มาถ่ายเซลฟี่หน้าบัตรประชาชนพร้อมกับคุณลูกค้ามาด้วยนะคะ ข้อที่ 2 สำเนาทะเบียนบ้าน ข้อที่ 3 รายการเดินบัญชีหรือ statement เงินเดือนค่ะ ใช้ 3-6 เดือนเท่านั้น ได้ทุกธนาคารเลยนะคะ เอกสารข้อที่ 4 สำเนาหน้า book bank ที่ใช้ทำธุรกรรมกับทาง YLG กรณีนี้ลูกค้าสามารถใช้กับธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกสิกรไทยค่ะ
สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 6 เมื่อคุณลูกค้าได้ทำการวางเงินประกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าจะได้รับ username password และสามารถเข้าไปใช้งานเริ่มต้นเทรดทองได้ทันทีค่ะ และที่สำคัญคุณลูกค้าสามารถตั้งราคาซื้อราคาขายได้ด้วยตัวเองอีกค่ะ สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 7 ลูกค้าสามารถเทรดทองคำได้บนคอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป และบนมือถือ บนแอปพลิเคชัน YLG ออนไลน์เฉพาะระบบ iOS เท่านั้นนะคะ สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 8 คุณลูกค้าสามารถติดตามความเคลื่อนไหว ข่าวสาร ปัจจัยที่มีผลต่อราคาทองคำได้ทาง Facebook YLG Bullion Line Application @YLG Bullion มีทั้งบทวิเคราะห์ราคาทอง ไลฟ์ให้ข้อมูล โดยนักวิเคราะห์ที่มีความรู้ความสามารถทางวงการทองคำค่ะ